นี่วันนี้วันเกิดบีมนะครับ เดี๋ยวเราจะตามใจบีมหนึ่งวันในวันเกิดนะครับ
อยากทำอะไรครับวันนี้
อยาก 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 อยากเล่นเกม
อยากเล่นเกม
อะไรทั้งวันคุณเล่นเกมอย่างเดียว อ่ะตอนเที่ยงคุณจะออกไปกินข้าวอะไร เดี๋ยวจะพาไปกิน
เค เอฟ ซี
ตามใจหนึ่งวัน
ไปกินเค
เฮ้ยเค
เอฟ ซี
เอฟ ซี เปลี่ยนเป็นมื้ออย่างอื่นได้ป่ะที่
งั้นไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันไหม
มื้อเที่ยงอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ไหน
ที่มีหนมโคกเอ้ยไม่ใช่หนมถ้วย
หนุ่มคุก
หนมถ้วย
ขนมถ้วย
อ่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดแม่แดง
อ๋อร้าน แม่แดง
โอเคเดี๋ยวตอนเที่ยงจะพาบีมไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านแม่แดงนะครับส่วนช่วงบ่ายๆหรือไม่ก็ก่อนเย็นเดี๋ยวจะพาไปกิน เค เอฟ ซี อ่าเพราะเขาอยากไปกิน เค เอฟ ซี
เค้กคุณอยากกินเค้กรสอะไร
อ่าเค้กรสอะไรได้แวะซื้อ
โอริโอ
ช็อกโกแลตโอริโอ
ของอะไร
สเวนเซ่นหรือจะกินเดลิควีน
เอา
อืมสเวนเซ่นดีกว่า
สเวนเซ่น
โอเค
ได้แล้วของขวัญคุณอยากได้อะไรของแม่
โรบัส
เติมเกม
เติม Robux
นี่เราถึงแล้วครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดแม่แดงโพธาราม
อร่อยเวอร์
อ่าร้านนี้
ร้านโปรดบีม
บีมชอบมากเพราะมีขนมถ้วย ป่ะเดี๋ยวลงไปกินกันครับ
Let's go
สั่งไปแล้วครับรอสักครู่นี่ขนมถ้วยที่นี่เด็ดมากขอบอก
บีมชอบกิน
มาแล้วครับเส้นหมี่เหลืองน้ำเอาเอาไปปรุงกันได้
ได้อันนี้ของแม่กับป๋าครับ
นี่ของคนโตเส้นหมี่ขาว
เส้นหมี่ขาว
เป็นไงครับ รสชาติที่คุ้นเคย
อร่อยเหมือนเดิม
โอ้โห
น้ำเป็ดเขานุ่มไม่เหนียว
เพิ่มเติมเพิ่มเติมคือสั่งกลับบ้านด้วย
ดูคนนู้นเขากินครับโอ้โห ขอเลือดคนอื่นดิ เลือดเป็ดอร่อยฮะ
เออร้อน
เป็นไงครับเป็นไงครับ อ่า นี่เราซื้อกลับบ้านด้วย บีม มาแล้วครับ
เอาหยิบถ้วยหยิบไป
เขาโซโล่หนุ่มถ้วยแล้วครับ หนึ่ง
กินทีละถ้วย
อ่ากินทีละถ้วยอ่า
ทีละคู่
โอ้ วันนี้บีมบอกว่าเขายอม โอ้
โอ้โห
น่ากินมากครับทุกคน เอาเวล่ะ
เออเอา
อดใจไม่ไหวครับ
อดใจไม่ไหว อืม ถ้าคุณไม่กินคุณมาไม่ถึงร้านนี้นะหนุ่มถ้วยอ่ะ ทำอะไรกันครับ
เอาน้ำแข็งแห้งออกมาจากไอติมครับ
<laughs> ควันขมงชงฉิงเลยอะ
โอ้
<laughs> เด็กชอบดูไง
โอ้เทวดาพ่นควัน อ่ะรับพรรับพรพนมมือก่อนอ่ารับพร
อมิตรพุทธ
รับรับพรก่อนครับอธิษฐานอธิษฐานยัง
นางฟ้ามาประทานพรให้
อ่าอธิษฐานด้วยอธิษฐานด้วยอ่า โอ้โห บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทุกคน
อุ้ยทำอะไรกันนะครับ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อุ้ยนางฟ้าทำไมมีควันออกมาด้วยอ่ะ
ปาฏิหาริย์มีจริง
น้ำอมฤตเหรอ
อภินิหารอภินิหาร
เขารู้ว่าวันนี้วันเกิดบีมไงเขามาอวยพร
อภินิหารทุกคน
โอ้ โห สวยเนอะ
อืมควันเยอะควันเยอะบีมมีคนกดกิ่งออกไปดูเร็ว
บีมเปิดประตูแย่เลยนะ
ไหน
ไปดูซิใครมากดกิ่งบ้านเรา
Happy birthday to you เอาไปด้วยแล้วก็รีบไปแช่เลย เดี๋ยวค่อยมาเป่าตอนเย็น ไป
ปกติมากลางคืนเนี่ยอ๋อนี่ส่งเค้กมาก่อน
นี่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 ให้ปลาด้วยให้ปลาเป็ดเป็ด
อ๋อ โอเค ขอบคุณครับ ใครมาไปดู ใครมีคนกดกิ่งมั้งเราเดี๋ยวครับ เอ้าจานปื้ม โอ้พี่ปื้มสวัสดีครับพี่ปื้ม
เอ้ยสวัสดีครับ
เอาไปไหนไปไหน
มอบเค้กก่อนมอบของก่อน
ไปไหนครับพี่ปื้ม
เค้กให้พี่บีมเร็ว ยังไม่ได้ไปเรียนพิเศษเลยเนี่ย
อ๋อ
อ่าไปไปยืนนะ Happy birthday พี่บีมเร็ว อ่า Happy birthday ครับ
Happy birthday
อ่าบีมไปยืนกับน้องถ่ายรูปไว้ยืนกับน้องถ่ายรูปหนึ่งสองสามปื้มหนึ่งสองสามโอ้เค้กมาขอบคุณครับพี่ปื้ม
ไหนอวยพรพี่บีมยัง
ไว้พรวันเกิดนะครับ อ้าว ไปไหนอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วบอลขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่บอล
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ครับสิ่งที่เขาอยากทำต่อไปกิน เค เอฟ ซี อ่ะเรามาถึงแล้ว เค เอฟ ซี หน้าหมู่บ้านเรานี่เอง
หอม
สั่งก่อนครับนั่งรอครับรอไก่ก่อนครับตอนนี้ โต๊ะว่างเลยอะวันนี้สบาย กดน้ำแข็งก่อนดิ โอ้คนละแก้วเลยเหรอโอ้ เบียวน้ำอะไร อ๋อ เป๊ปซี่ปกติ โอ้ระวังล้นระวังล้น เฮ้ยอันนั้นไม่มีน้ำตาลนะ
ให้เราถึง
ปิ่มเลย
อย่ากินเยอะเดี๋ยวจุก
จิบ
ผู้พันซันเดอร์
ไม่เอาฝา
จิบจิบพอ
หิวน้ำอยู่พอดี
มาแล้วค่ะ
เอาไก่มาเสิร์ฟแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อุ้ยพนักงานที่นี่ดีจังเลยครับเสิร์ฟถึงโต๊ะเลย
กดซอสก่อน
ว้าว
พี่ว่าพี่ว่า
กินเลยอ้าว
เจ็บ
เขาเฟรนช์ฟรายกันก่อนเลยครับ เป็นไงบีมวันเกิดปีนี้มีความสุขไหม ตามใจบีมหนึ่งวัน กะแล้วว่าเช้าเที่ยงอ่ะบีมต้องจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดแน่นอนเดาไว้ไม่มีผิด
มารู้ได้ไง
รู้เพราะคุณจะคุณอยากไปกินหลายครั้งแล้วแต่ป๋าไม่พาไป
ไปกินที่ร้านอร่อยอ่ะ
ใช่
กรอบๆเลยอ่ะ
อ่าโหนาวากินไก่แล้วครับ อ่านั่นแหละแทะให้เกลี้ยงๆด้วยถ้าแทะไม่เกลี้ยงวันหลังไม่ให้มากินแล้ว อะไรครับอันนี้
ทูน่าครับ
ทูน่าสลัดเหรอ นาวาชอบจิ้มซอสมะเขือเทศเหรอไก่อ่ะ อืม บีมก็เลาะหนังกินก่อน โอ้อร่อยอร่อยกันใหญ่ครับ อืม จิ้ม มับ อืมไก่ทอดชอบทุกคน โอ้ จิ้มลงไปทางน่องเลยครับทุกคน
แซ่บ
ใช่เขามีที่ล้างมือไหม
นี่
อ่า โซโล่มือเลย เนี่ยนาวาก็มือไปแล้วเนี่ย อ่ามือ
อร่อยมาก
เรียบครับผมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เออ อ่าตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับผม แม่แม่บีเขาบอกเขาจะปล่อยแมวออกมาให้แมวมา happy birthday บีม
นี่มารอแล้วตัวแรกเนี่ยเห็นปะ ทุกครั้งตัวจูเนี่ยต้องมารอ
จูจูจู
จูไปจูไป
<laughs>
ไป
จูมาแล้วหนึ่ง
จือโอ้จึงที่ได้เลย
จะมุดได้ปะเนี่ย
หมดไปได้แล้ว
มุดได้ เพราะพื้นเหมือนกัน
ไม่มันต่ำ
ใคร
พี่มาเร็ว
ปีมาปีมากะปิกะปิ
อาบะมาบะมาบะมาบะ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 มา
อาซาบะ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 อุ้ยจูเนียร์จูเนียร์จูจูเนียร์ได้ยินมาเลย
พอ
ใช่ครับพี่อ่ะ
จูเนียร์มาแล้ว ชี้ไม่ให้ออกมาเดี๋ยวทะเลาะกัน
อย่าเพิ่งทีทีอย่าเพิ่งออกมาทีละทีละแค่นี้ก่อน
ทีละทีมทีละทีม
ทีม
บางทีชอบทะเลาะกัน อืม
ทีละทีม
สำรวจสำรวจหัวอะไรครับนี่นี่แมวหรือหมูครับ
หมูยักษ์แล้วหมูยักษ์
โอ้ แมวหรือหมูครับเนี่ยไม่ตัวใหญ่เท อืม
อุ้มจุด
อืมนี่บะไหมอ่ะ
ขึ้นโต๊ะการประลองอ้าวเอ้ยเหรอ
<laughs> ฟีตัวนักบีมอุ้มไม่ดีใหญ่หลุด
เขาเดินเล่นดิลูก
ใหญ่หลุดมือ
การประลอง
เขาจะอุ้มขึ้นโต๊ะ
นิ่งนิ่ง
ที่เขาจะขึ้นต่อเมื่อเขาเล่นเหนื่อยแล้วเขาถึงจะมานอน
เออ เออแต่ตอนนี้ยังไม่เหนื่อย
ใช่
ฟีบอกขอวิ่งก่อน
ตอนนี้
นั่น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 เอาแล้ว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 
สะดุดล้มจูแม่จูจูจูแม่จูเฮ้ยควบควบหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า นี่แรงจบ
โซจู
กระดูกพังคก
โซจูแมวหน้าเหวี่ยง
ไม่อยากเห็นกระดูกแบบนี้ กินแย่ทำไม
เขากินเพื่อให้ให้อ้วกเอาขนในท้องออกมาไงเขาหาอะไรครับเขาเห็นอะไรครับเห็นจิ้งจกเปล่า เขาฟีนี่จับจิ้งจกเก่งมากขอบอก
มือมือล่าเดียว มือสังหารฮานี่
อ่ะตอนนี้เขาเตะบอลกันแล้วครับ นี่นาวาเป็นประตู
เรามีเป็นประตูสามโก
เอาละอ่ะอ่ะ
อันนี้สามโก
สามโกสามโก
ห้ามตีเดี๋ยวนะไม่ไหว ยุง
โอ้โห
ผมบินได้นะ
save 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 save
ผมบินได้เลย
เขาเล่นกันที่นู้น
ทำไมต้นไม้มันเขย่า อุ้ย นี่แมวหรือลิงครับนี่
เดี๋ยวเตะให้เลย
สาบาคากะปิ
จะจะขึ้นจะขึ้นหลังคาบี
ชอบปีนต้นไม้ หาทางอยู่หาทางอยู่
จะขึ้นหลังคา
ขึ้นไปก็ขึ้นไปดิ
เดี๋ยวกิ่งหักนะคอยดูเถอะ ทำอะไรกะปิ
ดู
ขึ้นไปยังไงอะอ่ะแล้วลงลงเอาลงยังไงลงยังไงเอาแล้ว ขึ้นได้ลงไม่ได้ครับ
เล็บไม่มีเกาะไงเจอบีตัดเล็บไป
ระวังโดนหน้านะ
ไม่มีเล็บแหลมเกาะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วลงกันแล้ว เอาจะกระโดดลงอ่างเหรอ อ่างแตกนะ ดีนะอ่างไม่คว่ำ อืม สนุกไหม ขึ้นขึ้นลงลง อันนั้นนั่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 นจูจู ตัวจูหาอะไรจู เปลี่ยนเล่นแบตกันแล้ว
เปิดทางใหม่
อ่า
เอ้าเอ้าเอ้า
อ่า
วันนี้ลมนิ่งไงตีแบต
ใช่
ไป วิ่งวิ่ง ออกกำลังกายมาจากการกินไก่อะย่อยเลย
<laughs> ย่อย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  โอ้ อย่าดุมากนะ
วันนี้วันเกิด Beam Copphone Happy birthday to you สิบเอ็ดขวบแล้วของขวัญแค่นี้ โลบอก อยากอยากเล่นเพลง
ได้ได้ได้
Free Fire
มีร้องเพลงด้วย
เพลง Free Fire
เออหัดเอามาเล่นมั่งกีตาร์โปร่งอ่ะ เดี๋ยวไปขายแล้วซื้อมาไม่เล่น
ก็ปลาซื้อมาแล้วไม่เล่น
นี่บอกว่า
อ้าวซื้อให้บีมไง
ต่อไปให้เขาไปหัดเล่นเพลง Happy Birthday เพื่อวันเกิดใครอะ
เออ อ๋อเออใช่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 
Happy Birthday to you
ไปหาคอร์ดมาไป
เอ้ามือกล้อง
ฮะ
Happy Birthday to you
โอ้โห
Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you
สนั่น
เขาเปลี่ยนหน้าเลย
Happy Birthday to you Happy Birthday
เล่นยังไงอะ
Happy Birthday Happy Birthday to you
เอา
อีกแล้วเหรอ
ฉาบล่วงเลยอ่ะ
พังอีกแล้ว
เออ
ดีกว่าไง
เอากล้องกองทิ้งเถอะคงให้ใครไม่ได้แล้วแหละ เอา happy birthday กันอยู่ดีจะกิ้งลูกกิ้งแล้ว
เขาบอกว่า ใช้แม่ซื้อลูกกิ้งให้
อันนี้แบบมีสปริงคือง่ายสุดแล้วนะ ไม่บีต้อง
ไม่ต้องไปสุด
บีต้องสอนท่าเขา
ไม่ต้องไปสุด
ไม่ต้องสูดครึ่งเดียว
พอ กลับกลับ
นาวาโชว์ดิ ถูกทางเบาถูกทางป่ะ
ขออีกรอบขออีกรอบ
ถูกถูก
โอ้ขนาดป่าไม่อันนี้คือเล่นง่ายสุดแล้ว
ไม่ต้องไปสุด
บีมไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนี่ดูพี่นาวานี่
ว้าวว้าว
โอ้ยท่าไม่ได้ ท่าอะไรอ่ะ
นี่นี่ทำให้ดู
ตัวคุณไม่เห็นยืดเลย
เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวลองนี่ทำงี้ไม่ต้องไปสุด แค่นี้พอ อ่ะ เอาไปสุดไม่ได้หรอก
ไปสุดหนูไม่ว่าเราไม่ทำได้
หลม
อันนี้ง่ายสุดแล้ว
ขอลองใหม่
คุณไปเดินออกกำลังกายป่ะดีสุดสำหรับคุณอะ
Yeah.
ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะเดี๋ยวปวดท้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเรียน
เดี๋ยวเก่ง
ใช่เดี๋ยวเกร็งท้องปวดท้อง
ตอนเราเขียนหนังสือ
สั่นเลยนี่ไงน้องเอาขวัญมาให้
ใครเนาะเอาของขวัญมาให้พี่บีม
อ๋อ
โอ้ขอบคุณครับ
ให้ทางมุมนี้ก็ได้ลูกมุมตรง
อือหือเอาถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันยืนถ่ายรูปกัน เอาน้องยืนตรงกลางนี่น้องยืนตรงกลางอ่า นี่เรายืนตรงกลาง
จะสูงมาข้างหน้าสูงข้างหน้าโอเค มองกล้องมองกล้อง
โอเค
อ๋อ
โหได้ได้สองชิ้นเลยเหรอ
เอ
โอ้สองกล้องเลย แจ๋วเลยขอบคุณครับ
เออแม่ช่วยถือ แม่ครับแม่ช่วยถือ
แกะเลยไหม
แกะเลยไหม
เดี๋ยวแกะข้างใน
เดี๋ยวแกะในบ้านนะอืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม นี่เรามาดูเค้กวันเกิดบีมกันเค้กไอติมทั้งหมดเลยอ่ะ
ได้ครับ
นี่ของพี่บอลครับ
พี่บอลพี่บอลกับน้องปื้มเอามาให้
อ่านี่ของพี่ป๊อปพี่โน
อ่าอันนี้แม่กับป๊า
อันนี้ของป๊าบาสแม่บี
อืม
โอ้ ปักเทียนก่อนแล้วก็นี่ของขวัญอันนี้กล่องนี้ของใครครับ
ดารา
อันนั้นเล็กอะครับ
ของน้องนิลา
อ่าจุดเทียนเดี๋ยวเราปิดไฟเป่าเค้กวันเกิดกัน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday you.
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
birthday Happy
Happy birthday to you
อ้าวขอให้น้องบีมมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับรักนะครับลูก
ป้าก็ขอให้น้องบีมมีสุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขเป็นที่รักของทุกคน
อ่าพี่นาวาอวยพรให้น้อง
ขอให้น้องบีมได้เติมเกมเยอะๆนะครับน้องรักของพี่
อ้าวบีมอธิษฐานของตัวเองยังอธิษฐานใน
อ่ะเป้าอ่ะ
ขอให้
ใจ อ่าอธิษฐานออกเสียงก็ได้แล้วแต่คุณ
ไม่เอา
อ้าวเป่าได้
เป่าเลย
เอาดับ
เย้
เย้ กินเลยว่านาวาบอกอยากกิน
กินกินกินเดี๋ยวไปเอาถ้วย
กินไหมนาวา อ่าเดี๋ยวกินกันมาครับเดี๋ยวเรามาตัดเค้กวันเกิดกันครับผม
เฮล
โอ้เค้กไอติม
ขอกินป้าได้ไหม
อ่ะกินไป
เด่น
อ่ะนาวาหยิบไปอ่ะคนละอันกินไปเป็นช็อกโกแลตอร่อยมาก
ซื้อแค่
ช็อกโกแลตอ้าวมีสองอันนะ
เผ็ดเผ็ด
เฉยเลย อืม อุ้ย ละลายเร็วมากเลยอ่ะของไดรี่ควีนอ่ะเร็วๆอุ้ยดูไส้ข้างในเขาสิครับทุกคน น่ากินมากครับตัดเลยครับ อันนี้สตรอเบอรี่อร่อยมาก
ฟังเสียง อะไรถึงใจถูกใจวัยรุ่น
อืม โอ้ระวังล้มระวังล้มอืมอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง นี่โอ้ช็อกโกแลตน่ากินนะ
กูถือเค้กหรือกู เดี๋ยวมันละลาย ผมตอนนั้น
ไป
คิดมา
อ้าวได้เวลากินเค้กแล้วครับ อือหือ อร่อยอร่อยอร่อยไหมทวะ
อร่อยจังฮู้
สุดยอดนี่ แหว่งไปเยอะเลย <laughs> มาแกะของขวัญกันครับ
ชุบ แกะของน้อง นาราก่อนนะไม่หนักไม่หนัก
เบา
ให้ถ่ายให้ถ่ายก่อนคืออะไร
กล่องสุ่ม
ไม่รู้ดิ
กล่องซุ่ม
บ้าคลั่งเลยนะ
อ่ะ
บ้าข้าง
บีมเดาบีมเดาว่ากล่องซุ่ม
ชัดเลย
เย
ใช่เป้ล่า
เบบี้
โอ้กล่องใหญ่มาก
ชัดเลย ตัวใหญ่
พี่พีครับแกะเลยได้ตัวอะไรไหนดูสิ
แกะไง
อื
จะได้ secret เปล่า
ม ซีซี
เก็บ
ซีซี
ห้ามดูการ์ดห้ามดูการ์ด
ซีซี
ห้ามดูการนะ
ซี ซี
ห้ามดูการ์ดห้ามดูการ์ด
อ่ะเอาเลย
ซี
สีโอรส
อุ้ยน่ารัก
เฮ้ย กลับด้าน ตรงปก
อุ้ย
เนี่ย
อุ้ยตัวเดียวกับกล่องเลย
ตรงปก
อ้าวตัวเดียวก็กล้องเลยอ่ะ
ใช่เย้
หอมมาก
ตัวนี้เราเคยมียังแม่บี
ไม่เคยครับอันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่
ไม่มีด้วย โอ
ตัวใหญ่
้ตัวใหญ่มากครับทุกค
เบบี้
น
โอ้หน้าตาน่ารักตัวเล็ก หอมด้วย
หอมอ่ะ
หอม
หอมหอมจริง
มาต่อไปของน้องนิลาครับ
นี่ของน้องนิลา
นิลา อะไรเอ่ยได้ตัวไหนตัวไหนตัวไหน นี่
เออ
นี่
ห้ามดูการ์ด
ห้ามดูการ์ดห้ามดูการ์ด
อะไรหนึ่ง
ได้ตัวไหนเนาะได้ตัวไหนเนาะ
อู้
โอ้ยน่าร
ตัวไหนครับ
หัว
ัก
โอ
น้องหมีเหรอ้อุ้ยน่ารักค่ะหน้าตาน่ารักดูดิ
เด็กผู้ชาย
นี่
ผู้ชายหรือผู้หญิง
หน้าตาเหมือน
มีผม
กันเลย
ผู้ชายนะ
เอ่อมีผมเป๋มาข้างหน้าไหนเอากล้องมาดูไหนเอากล้องมาดู
อุ้ยดูสีแบบ สีคล้ายกันเลย
ตัวไหนนะนาวาชี อ๋อตัวกลาง
นี่
เออ
อุ้ยเขาก็เสื้อสีแม่ค่ะบีม
ใช่ใช่ใช่เออจริง
บีม เขาก็เสื้อสีบีมเลย
อะไรเนี่ยบังเอิญ
อ่าสีเหมือนเสื้อบีมเลยอ่ะ
ใช่
เรื่องบังเอิญกับเรื่องบังเอิญ
อืม
ว้า
ความจริงแล้วไม่ได้เห็นแม่นะว่าใส่เสื้อเนี้ยแต่ไม่
ว
อืม
เลือกมา
ใครมากดกิ่งบ้านเราครับ
อะไร สวัสดีครับมาหาใครครับ
เออเพิ่งเห็นใส่ชุดนักเรียน
มาหาใครครับ มาหาใครครับ
กระโปรงยาวเฟื้อย
มาสมัครเรียนเหรอครับ มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันไปตรงนู้นไปตรงนู้นลงลง
ปลูกต้นไม้โตเร็วกว่าใครเห็นผลจริงใจเขาใส่เสื้อเอ็ม
โอ้โหดูท่าให้กล้องของขวัญโอเค
นึกว่าข้าราชบริพาร
ขอบคุณครับผม
เต็ง
ขอบคุณครับ
แก แกเลยอยากเห็น โอ้โหแกะเลย
อ้าว
เข้ามาในบ้านเลย
ไปแกะในบ้าน
แกะสิครับข้างในมีอะไร
ผมเจ้าหน้าที่ช่วย
หรือว่าจะมีเงินหนึ่งล้านบาท
ปลูกต้นไม้โตเร็วกว่าใคร
จริงเหรอ อ่ะ
จะเป็นไปได้
เออเป็นไรเป็นไรคนคนให้ของขวัญนี่เขาเป็นไรอะ
เขา
ขอแอบ
กล่องพัสดุ กล่องพัสดุ เอ็มจีกางเกงก่อน
ต้องเขียน ไม่เขียนอุ้ยนี่มีให้ด้วยอ่าน้องเอามาให้
อ๋อ นี่เบสให้ด้วย
อะไร เอ่อตัวอะไรคาปิบาร่า
ต้นไม้โตเร็วกว่าใคร
อ่า
เยลลี่ยูมือถือ
ไหนดูสิครับ
รู้ได้ไงว่าพี่บีมชอบคาปิบาร่าเนี่ยฮะตัวเล็กเนี่ย
น้องก็ชอบ
เหรอ
เต็มบ้านเลย
อ่า
อะไรคือมัน ปลูกต้นไม้โตเร็ว
โอ้
ผมว่ามีกล่องเล็กแน่เลย
อุ้ยอะไรเนี่ย
มีกล้องอีกโอ้
ไม่น่าใช่อ่ะไม่น่าใช่ละ
อุ้ย
ห่อมากี่ชั้นเนี่ย เอาไม่ออกด้วย
อันนี้แม่ช่วยแม่ช่วย
ไม่ออกอันนี้ไม่
ติดกาวไว้อีกปะเนี่ยดึงไม่ออกอ่ะ
ออกนี่ไง
เอาออกแล้ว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 
ไม่น่าใช่
อุ้ยอะไรเนี่ยชั้นที่หนึ่งก็ไม่ใช่ครับ
เอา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 มา
ต่อไปครับ
ถ้าเกิดมีถ้าเกิดมีมี
นี่หิ่งห้อยที่ไหนมาบินบ้านแล้วเนี่ยฮะอ๋อไม่ใช่อ่ะอ๋อไม่ใช่
เฮตี้คุณจะขำตอนไม่ได้
โอ้ ไม่ต้องแกะแล้วไม่ต้องแกะแล้วคืนเข้าไปเลย คืนคืนเขาไปเลย
พอแล้วแค้น
อะไรนี่อะไรนี่
วิบัตเติมเกมเมา
ผมท้อเลย หยุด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 
โรบัก Robux Robux
ระวังพูดทำพูดเบตตี้หยุดพูดก่อน
บักเปล่า
มันก็คือเบตตี้
อย่าเพิ่ง
ยังครับยังไม่เจอ ตอนนี้ครับผ่านไปห้าร้อยกล่องแล้วนะเรายังไม่เจอเลย
หลาย หลายชั้นแท้
ห้าร้อยกล่องแล้วตอนนี้
ล้างกล่องใช่ไหม
เอาแบบนี้
โอ้
ใช่ไหม
บิวห่อเองใช่ป่ะ ชัวร์เลยหลายๆชั้นเนี้ยเดี๋ยวต้องมีกล้องหนึ่งคอยดูเถอะ
เรายังไม่เห็นครับ
ไม่มี ผมว่าไม่มีไม่เชื่อ กล่องมันเป็น
ต้องมีแน่ไอ้กล่องอะ
ไม่น่าเชื่อแถมใช้ได้เปิด
อ้าวไม่มีไม่มีอะไรครับ
อะไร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 
กล้องเป้า
อะไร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 
กล้องเป้า
อ้าว
ว้าว
อุ้ยอะไรครับเนี่ย
Robux Robux ครับ
อุ้ยกี่บักอะ
สุดยอดไปเลย
พันแปดแหละ
โอ
ไป
้
อยู่
สุดยอด
โอ้โห
พันแปดจำได้
เจ้าของวันเกิดเขาชอบมากครับทุกคน
โอ้โห เขาลงไปดิ้นแล้วครับตอน
โอ้
สรุปได้ระวังเองแต่งตัวได้เองเลย
เป็นเงินเป็นเงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทโอ้
โอ้โห
แล้วไงอ๋อต้องขูดใช่ป่ะ
พูดพูดไปเติม
ขุดก่อนเอาเงิน
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขูดเดี๋ยวค่อยขูดเดี๋ยวค่อยเติม
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับ
เดี๋ยวเอาไปขายต่อไง โอ้นี่เค้กใครให้มาครับแม่บี
พี่นายกับป้ายุ้ยครับ
โอ้พี่นายกับป้ายุ้ยให้มาครับโอ้กิน่เลยได้ไหมเนี่ย
ใช ได้ครับ
เนี่ยอันเนี้ย
ขอกินอันนี้
อันนี้คืออะไรนะ
ของโปรดน้องบีม
ฟอร์โร
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่ออะไรบีมที่บีมซื้อมากินบ่อยๆอ่ะแท่งเนี่ย
เดอะจอยเหรอ
เออคินเดอร์จอยลองลองดิใช้คินเดอร์จอยป่ะ ป่าว่าใช่นะ
เอากินหน้ากันก่อนเลยครับหน้าขนม
ลองกัดดิ ลองกัดดิ ขนมท็อปปิ้งไง
นี่แม่กินแม่แม่แม่
ใช่เหรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่แม่อยากกินอันนี้
อะไร
โคลอนโคลอน
อานาวาอันไหนครับ
คิดแคท
อ่าเอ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 า
ไก่มันแน่นมากเลยครับ
ดึงดิดึงดิเออ
อ๋อนั่นแหละ
อย่าให้อย่าให้ล่นถือดีๆเอากัด
มีช็อกโกแลตมาด้วยก็คิดแคท
มันมันติดกับช็อกโกแลตงา
ใช่ได้ช็อกโกแลต
ก็เลยแข็งอือหือ
โคลอนโคลอน
นี่ของขวัญของใครครับแม่บี
ของน้องภูน้องพอสครับ
อืมนี่ควันหลงเรามีมาทยอยมาทุกวันเลยนะ
<laughs> นี่เอามาให้บีม
อ่ะ เอากล้องไหนของภูกล้องไหนของพอส
ไม่รู้กล้องไหนไม่ได้เขียนชื่อ
อ่ะมาแกะเลยกล้องไหนก็ได้ระวังมือด้วยนะครับ
กล่องนี้ผมเครียดอยู่แล้ว
อืม อะไรครับ ตัวต่อ
ไม่ครับครับไม่ครับ
ตัวต่อเหรอ
ไม่ครับ
ไม่ครับไม่ครับ
บล็อกต่อปะ
ใช่
ต่อ
ไหนอ๋ออุ้ยเป็นบล็อกกระดาษนี่ไหน
เขาเขาเอานี้เอาเป็นต่อเป็นบ้านได้
อะไรครับ
อะไรครับเนี่ย โอ้ โกโจ โกโจ
figure เหรอ
ใช่ตัวละฟิกชอบตัวนี้
ไหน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 เปิดเปิดเปิดออกมาดู
ต้องรีบปิดทุกครั้งเลย
ผมหยิบให้
ว้า ว
โมเดลโมเดล
เท่เท่เท่ครับเป็นโมเดลเป็นโมเดลแจ๋ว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 หมดยังครับหมดยังครับ
หมดแล้วครับ
จะมีจะมีใครมาให้ของขวัญบีมอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
เดี๋ยวตั้งป้อมรอ
<laughs>
ถ้าไม่มีแล้วจะเอาคลิปไปตัดแล้วนะ อ่ะจบกันไปกับวันเกิดบีมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย